เลือกเปลี่ยนเลนแต่ว่าตะตอนยอนเขาเนี่ยก็จะเข้ามาบี้ตูดจนได้เขาจะไปได้ไหมคันหลังเราเขาจะไปได้หรือเปล่ากระทืบเบรกเพราะว่ามีเหตุที่เราไม่สามารถแก้ไขได้รอผิดจังหวะรอผิดเหลี่ยมผิดมุมตูดหายหูหายเร่งเติมพุ่งปูดเข้ามาเนี่ยกินเสาไฟฟ้ากินรถเขารถใหญ่ตีวงเข้าไปแทรกแล้วเราโดนกินเปลี่ยนเลนใกล้เกินโดนไถได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูความคิดอันตรายของมือใหม่ภาคสองนะครับ มือใหม่หลายๆท่านนะครับตอนนี้เราอาจจะพอบังคับรถไปตามทางได้แล้วพอลองออกถนนได้บ้างแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราขับทีไรเรารู้สึกว่าขับยากมากเลยพี่ๆบนถนนมีแต่เก่งๆกันทั้งนั้นเลยฉันขับทีไรฉันเจอแต่สถานการณ์ที่ยากลำบากอันตรายเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายบนท้องถนนขับทีไรปวดหัวปวดท้องจับไข้ทุกทีเลย บางครั้งครับหลายๆจังหวะนั้นอ่ะมันเริ่มมาจากความคิดครับบางทีถ้าความคิดเรา มันอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงหรือว่าเราเนี่ยไม่ได้มองในมุมกลับ อันนี้ครับบางทีอ่ะจากเรื่องง่ายๆมันกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันทีเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคน มาดูความคิดอันตรายครับที่ถ้าเราเนี่ยเผลอไปคิดอย่างนั้นแล้วมันอันตรายขึ้นมาจริงๆแต่ว่าถ้าเราดูและเราเข้าใจเราเอามาปรับใช้เปลี่ยนความคิดของเรามันจะทำให้เราขับง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วมันจะทำให้เราขับสบายใจขึ้นอีกเยอะเลยครับ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป หนึ่งห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง มือใหม่หลายๆท่านนะครับเวลาที่เราขับรถออกถนนมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยเนี่ยมีคนอื่นเยอะแยะรอบตัวเรามากเลยเขาจะไปได้ไหมคันหลังเราเขาจะไปได้หรือเปล่าซ้ายขวาหน้าหลังเขาจะรู้สึกรำคาญเราไหมเราเป็นภาระบนท้องถนนหรือเปล่าเราจะทำยังไงดีเพื่อให้เขา ไปได้ ทุกคนเนี่ยมาบนถนนเราต้องแบ่งปันทางซึ่งกันและกันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปห่วงคนอื่นเยอะเกินจนเราทิ้งหน้าที่ของเราจนเราไม่ปกป้องตัวเอง แล้วใครล่ะ จะทำหน้าที่ปกป้องเรา เราสามารถแบ่งปันได้แชร์ได้ให้ทางได้มีน้ำใจได้ อันเนี้ยดีแล้วครับแต่สิ่งสำคัญน่ะ เราต้องห่วงตัวเอง แน่นอนครับว่ามันอาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวอ่าใช่แต่ว่าเราเห็นแก่ตัวบนพื้นฐานของกฎหมายและการมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์การอยู่ร่วมกันบนสังคมครับ เราจำเป็นจะต้องมีความปรารถนาอยากไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยเราไม่สามารถที่จะแบบเออเออไปเลยไปเลยฉันไม่ไปละ ฉันไม่ไปละฉันกลับบ้านละเออฉันไม่ไปตามทางนี้ละทางนี้หูพี่ๆเยอะจังเลยโอเคพี่ขับกันไปเลยฉันเลิก เนี่ยเราไม่สามารถ ที่จะทำอย่างนั้นได้ครับ ไม่เป็นไร เราสามารถ สนใจหน้าที่ของเราเนี่ยครับทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดถ้าเรามั่นใจว่า เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว มันถูกต้องแล้วครับขับต่อไป ขับรถแบบปกป้องตัวเองและคนที่เรารักครับ สอง เลือกใช้พื้นที่ด้านหลัง มือใหม่หลายๆท่านนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยเราก็มักจะพิจารณาแค่ พื้นที่ด้านหลังรถเราอย่างเดียว ฉันเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนเลนฉันต้องเลือกพื้นที่หลังรถ มากๆโล่งๆเท่านั้นฉันถึงจะเปลี่ยนถามว่าใช่ไหม ใช่ถูกแค่ครึ่งหนึ่งครับแต่ว่าเนี่ยถ้าเราสามารถ พิจารณา พื้นที่ด้านหน้าได้และเราใช้พื้นที่หน้ารถเราอย่างเหมาะสมได้ มันจะทำให้เราขับง่ายขึ้นครับเช่นในจังหวะนี้ที่เนี่ยพี่เขาอยู่ข้างเนี้ยโอ้โหแล้วความเร็วก็ใกล้ๆกันเลียดๆกันเนี่ยแล้วจะเปลี่ยนเลนยังไงกล้าก็ไม่กล้าเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยลืมดูไปไงว่าถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเลนอ่ะ เราต้องการจะไปซ้ายใช่ไหมครับแต่เนี่ยซ้ายมันโล่งมากเห็นไหม ซ้ายโล่งอย่างนี้เลยแต่ว่าเราเนี่ยมัวแต่ไปจมอยู่กับข้างหลังจมอยู่แต่กับข้างหลัง จนเราเนี่ยไม่ได้ใช้พื้นที่หน้ารถทั้งทั้งที่นี่ครับ เราสามารถเติมคันเร่งเร่งได้หรือถ้ามีพื้นที่แล้วมีระยะห่างแล้วเราก็ความเร็วคงที่มาก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาจุดนั้นจุดเดียวหรือการที่เราเนี่ยเลือกเปลี่ยนเลนไป แล้วเราเนี่ย ไม่ใช้คันเร่ง อันเนี้ยเราก็ใช้พื้นที่ด้านหลังรถเราอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยสมมุตินะผมเนี่ยเลือกเปลี่ยนเลนแต่ว่าผมอะ ตะตอนยอนเห็นไหมตะตอนยอนเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมไม่ใช้คันเร่งผมมองข้างหลังผมกลัวรถหลังมาก แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ย ก็จะเข้ามาบี้ตูดผมจนได้ อันเนี้ย คือเรารอให้ข้างหลังใช้พื้นที่ด้านหลังรถเรานะครับ รอให้เขาเข้ามา เรากลัวใช่ไหมเรากลัวเขาเข้ามาเนาะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ยอมกดคันเร่งไป การที่เราไม่กดคันเร่งไปเนี่ยครับก็เหมือนเป็นการเชื้อชวนให้เขา เข้ามาจี้เรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับ ไม่ ถ้าสมมุติว่าอ๋อเนี่ยมีที่ข้างหน้าอ๋อเรากดคันเร่งไปได้อ๋อตอนเนี้ยเราเปลี่ยนมาเลนขวาแล้วฉันไม่อยากให้เขาเข้าใกล้เรากดคันเร่งเพิ่มความเร็วไปได้เป็นการรักษาระยะห่าง การที่เราใช้คันเร่งครับ เราเนี่ยเป็นคนเลือกชีวิตของเราเราเป็นคนเลือกว่าเราจะห่างจากคันหน้าเท่าไหร่ เราเป็นคนเลือกว่าจะทิ้งพี่เขาเท่าไหร่ดีจากคันหลัง เนี่ยครับ แต่ ถ้าเราไม่เร่ง เนี่ยถ้าเราไม่เร่งคันหลังเนี่ยครับ เขาจะเอ๊ะเอายังไงกับคันนี้ดีนะ จะจี้ตูดมันดีไหมจะบี้มันดีหรือเปล่า เอายังไงกับมันดีเนี่ยครับจะเป็นตัวเลือกของเขาแล้วว่าเขาจะจัดการกับเรายังไง ไม่ครับเนี่ยมีพื้นที่ข้างหน้า ใช้พื้นที่ข้างหน้าครับทั้งในเรื่องของการตรงทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนเลนครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเรามีพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยครับเนี่ยหน้ารถเขาโล่งเนาะ เราก็มาได้สบายสบายเลยครับเราลองดูทุกคนบนถนนครับ ขับแบบนี้กันหมดเลยเวลาจะเปลี่ยนเลนไปเลนที่เร็วขึ้น หรือถ้าด้านหน้านั้นโล่ง เขาก็มักจะใช้คันเร่งใช้พื้นที่ด้านหน้าครับ เราลองดูครับว่า เรามีตัวเลือกอะไรบ้างถ้ามีที่ด้านหน้าใช้ครับเราจะเป็นคนคุมเกมครับสามไม่ทำอะไรเลย การขับรถครับมันจำเป็นที่จะต้อง ขับไป คิดไป แก้สถานการณ์ไปทำสถานการณ์นั้นให้มันง่ายทำสถานการณ์นั้นให้มันปลอดภัยครับ เราไม่สามารถที่จะปล่อยกายปล่อยใจ ไปอย่างเดียวได้ตลอดทางครับ เช่นสมมุติเนี่ยเราเจอรถช้าหรือเจอรถจอด บางครั้งบางทีครับ เราก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เราอาจจะรอก็ได้แต่บางครั้งเนี่ยเห็นปะการรอเนี่ยมันก็ทำให้อันตรายได้เหมือนกันนะ รอผิดจังหวะรอผิดเหลี่ยมผิดมุม ตูดหายหูหาย เกิดอุบัติเหตุได้ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมดูสิดูคนอื่นเขาสิเห็นปะเขาไปกันลิ้วลิ้วลิ้วเนี่ยพอผมเห็นแล้วว่าพี่เขาเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวนะแต่ผมเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ไม่ยอมเปลี่ยนเลนไม่ยอมไปไม่ยอมแก้สถานการณ์ จนคราวนี้ครับเห็นไหม มันกลายเป็นเรื่องขึ้นมาทันทีเลยแล้วบางครั้งการไม่ทำอะไรเลยมันแก้ยากมากกว่าด้วยครับ ไม่ได้ครับเวลาเราขับรถแล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมองหาจังหวะในการทำให้เราเนี่ยขับได้ราบลื่นขับได้อย่างปลอดภัยอยู่เสมอครับ เราจำเป็นจะต้องคิดเลยว่าตอนเนี้ยมีอะไรที่เป็นอุปสรรค ต่อความเร็วที่ฉันใช้อยู่ตอนนี้ต่อเลนที่ฉันอยู่ในตอนนี้ มีไหม ถ้าไม่มีเราสามารถอ๋อก็อาจจะปล่อยกายปล่อยใจไปได้สักพักหนึ่ง แต่ถ้าเรารู้สึกแล้วว่ามี โอ้เราต้องคิดก่อนเลย ไปได้ไหม อืมไปยังไง มีตัวเลือกอะไรบ้างฉันต้องอ่านเกมให้ออกเลยว่าเห็นไฟเลี้ยวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเขาเลี้ยวแน่นอนเลยเราจะต้องทำยังไงดีเพื่อให้เราเนี่ยอาจจะพอไปต่อได้อาจจะพอไม่ต้องจอดหรือพ้นจากสถานการณ์นั้นไป ให้มันง่ายๆเนี่ยครับ บางทีเนี่ยการที่เราจะต้องขับเบรกขับเบรกเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเห็นปะ เนี่ยครับ ไม่ทำอะไรเลย มันก็ทำให้เราเสียจังหวะกว่าจะเดินทางถึงเนี่ยเห็นไหมจากห้าสิบ หกสิบเหลือสามสิบเหลือจอด บางครั้งมันอันตรายครับขับขับอยู่คันนี้เลือกเบรกแล้วบางทีมันจะต้องเบรกกันทั้งถนนแล้วมันชนกันทั้งถนน บางครั้งบางทีครับ การไม่อยู่ตรงนั้น มันง่ายกว่า การไม่อยู่ตรงนั้นมันปลอดภัยมากกว่าครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะยอมรับกับมันทุกสถานการณ์ครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เหมือนกับการยอมรับมันครับโอ้มาเลยเกิดกับฉันได้เลยเต็มที่ทุกอย่างประเดประดังเข้ามาฉันรับไว้เองฉันรับไว้เอง แต่ อย่างนั้นเราไม่เอาครับเราเห็นแล้วเนาะเนี่ยครับ เราสามารถอ๋อตรงเนี้ยมันติดโอ้โหกี่เลนเนี่ยติดต้องกี่เลนเนี่ยเนี่ยเราสามารถเบี่ยงออกมาได้เห็นไหม เบี่ยงออกมาได้ให้เราไปในสถานการณ์ที่เราเนี่ยเอาตัวรอดได้เราเนี่ยง่ายเราเนี่ยปลอดภัย เห็นไหมครับ อะไรที่เราไม่ชอบ อะไรที่ยาก อย่าไปรับมันครับ ปฏิเสธมันตั้งแต่เนิ่นๆหาทางไป หาทางที่ปลอดภัยและง่ายที่สุดครับ สี่ เบรกแก้ไขสถานการณ์ มือใหม่หลายๆท่านนะครับอาจจะคิดว่าการเบรกนั้นคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด การหยุดรถนั้น คือสิ่งที่ช่วยปกป้องเรา แต่จริงๆแล้วไม่เสมอไปนะครับการที่เราเนี่ยขับรถอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยมีรถต่างๆเยอะแยะมากมาย อยู่ดีๆเราไปกระทืบเบรกเพราะว่ามีเหตุที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ บางครั้งบางทีเราเนี่ยอาจจะเป็นคนก่อให้เกิดหรือเราอาจจะเป็นคนที่จะต้องร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นขึ้นมาก็ได้นะครับ เราลองคิดกลับกัน มันจะดีกว่าไหม ที่เรา ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้น ถ้าเราไม่ได้อยู่ในจุดนั้นอ่ะ มันจะดีกว่าไหมการเบรกคือการเราหยุด แต่สถานการณ์นั้นไม่หยุด มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดี เกิดขึ้นยังไงเกิดขึ้นมากเกิดขึ้นน้อยก็แล้วแต่แต่เรา กลายเป็นผู้ชมหรือบางทีกลายเป็นผู้มีส่วนร่วม แต่ถ้าเราเนี่ยออกจากสถานการณ์นั้น ออกไปเลยเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น ก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับสถานการณ์นี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมครับขวาติดหน้าติดทำยังไงดีนี่กดคันเร่งไปเลยเห็นไหมกดคันเร่งแล้วเฉียงเข้า ด้านหน้าเขาเห็นไหมครับอันเนี้ย มันจะทำให้เราขับลื่นขับปลอดภัยครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เราเนี่ยก็จะต้องได้เบรกจอด แล้วการเบรกจอดเนี่ยครับการที่รถมันขับเร็วๆอยู่เงี้ยแล้วเราไปเบรกจอดบางครั้งบางที มันอันตรายครับ เราลองดูว่าอันไหนที่เราทำแล้วเราปลอดภัยมากกว่า เราสามารถเลือกจังหวะนั้นได้ครับนี่เช่นจังหวะนี้ที่เราสามารถ เห็นไหม เปลี่ยนเลนออกมาได้กดคันเร่งออกมาได้ครับ มันก็จะทำให้เราขับได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยมากกว่าครับ ห้าไม่มั่นใจแต่ก็ทำอะไรรีบร้อน มือใหม่หลายๆท่านนะครับ บางจังหวะบางทีอ่ะสถานการณ์ที่ง่ายๆมันก็จะเปลี่ยนเป็นยากอันตรายและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซะอย่างนั้นได้เลยนะครับเช่นซอยแบบนี้ครับเนี่ยโอ้มีแคบมีขอบมีอะไรเนี่ยแล้วเราเลี้ยวไปไม่มั่นใจเกิดเร่งเติมพุ่งปู๊ดเข้ามาเนี่ยกินเสาไฟฟ้ากินรถเขาเนี่ยครับ จากเรื่องง่ายๆมันกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันทีเลยมันกลายเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาได้ทันทีเลยเพราะว่าเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดเราไม่ชอบเราก็จะทำมันให้แบบผ่านๆไปเร็วๆไม่ครับ อันไหนที่ไม่ถนัด อันไหนที่รู้สึกว่ายังไม่แม่น ช้าซื้อเวลา ค่อยๆทำครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยโค้งหักศอกโค้งอะไรเนี่ยช้า ซื้อเวลา ค่อยๆทำได้ครับ ไม่เป็นไรเลย เราดีกว่าเราเร็วแล้วเราพุ่งแล้วเราชนครับ เดี๋ยวข้างหน้าทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นโค้งแบบ โค้งหักพับเข้ามาเลยถ้าเราเกรงเรากลัวเราเครียดครับ มันจะพาเรามือเป็นปลาหมึกมันจะส่ายหรือมันจะแหกไปกินข้างทางได้ครับ อุ้ยโอ้โหโค้งไปไหนไม่รู้นี่ ช้าซื้อเวลาอ๋อมองโค้งอยู่นู่นโอเคฉันไปเนี่ยครับโค้งอยู่นู่นนู่นฉันไปเนี่ยครับ โอเค เนี่ยเราช้าซื้อเวลาก่อนค่อยๆทำส่วนมากนะครับมันจะเกิดตอนที่ ใกล้จะจอด ใกล้จะเลี้ยวตรงแยก ทางแคบๆใกล้ๆบ้านอะไรงี้แหละมันจะเกิดแถวนี้แหละไกลๆอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยไปเกิดหรอกบางทีแบบ อุ๊ยใจร้อนใกล้บ้านละโอ้ตรงนี้ต้องรีบละต้องเร่งละ นั่นอ่ะมันจะไปเกิดตรงนั้นส่วนมากจะใกล้ๆบ้านครับแต่ว่าเนี่ย เอาสติสตังกลับมาอ๋อมันเป็นยังไงเอ้ยเรามีที่มีทางมีถนนนี่ครับ ไปต่อเนื่องเลี้ยวอยู่ในเลนไป ไปตามทางครับเนี่ยเห็นไหมมันจะทำให้เราสามารถขับได้อย่างปลอดภัยครับไม่ว่าสถานการณ์ไหน เราก็เอาอยู่ได้ครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องรีบเร็วเร่งจังหวะ จนมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับหก กลัวรถใหญ่ ข้อนี้เป็นข้อพิเศษแถมให้ครับแต่ว่าสิ่งที่แถมเนี่ย มันก็คือเรื่องจริงของใครหลายๆคนใช่ไหมครับ เวลาเราขับรถแล้วมีรถใหญ่เยอะแยะมากมายขนาบข้างขนาบหลังกลัวจังเลยอยู่ดีๆเห็นรถใหญ่แล้วเกรงเครียดขึ้นมาทันทีบางครั้งบางทีพี่ๆเขาก็งงเหมือนกันครับว่า เอ๊ะ เขาไปทำอะไรผิด บางทีอ่ะรถเก๋งรถกระบะเอ่ยรถตู้ทึบเอ่ยบางทีเรายังเจอแบบปาดไปปาดมาซิ่งแช่ขวา มากกว่าเลยใช่ไหมครับ อืมเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมุติเนี่ยพี่เขา ก็ วิ่งไปอยู่ในเลนเข้าไปอันเนี้ยครับก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างไปแต่จุดที่ต้องระวังนะครับก็คือ การเปลี่ยนเลนใกล้เขาเกินไปเช่นจังหวะเนี้ยครับที่เขาอยู่ตรงนี้ละ เนี่ย การที่ผมเนี่ยจะแทงมุมนี้เข้าไปเนี่ย แล้วไปเปลี่ยนเลนตรงเนี้ย อันตรายมากมากๆเลยมากๆที่สุดเลยครับเนี่ยเพราะว่าพี่เขาอะอยู่สูงลิ่วเลยนะ แล้วรถผมเนี่ย คันจะกระปิกนึงถ้าสมมุตินะว่าเราไปเปลี่ยนเลนใกล้เกินหน้าเราแหย่เข้าไปได้ก็จริงนะ แต่พี่เขาอยู่สูงแล้วมองไม่เห็นน่ะ เราก็โดนทับโดนไถได้เหมือนกันนะครับ การเปลี่ยนเลนใกล้พี่เขา อันตรายมากนี่นี่นี่ถ้าจังหวะนี้นะพี่เขาไกลอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนเลนได้สบายเห็นว่าพี่เขาเห็นผมแน่นอน พี่เขาไม่มาบี้ตูดผมแน่นอน แล้วอีกจุดหนึ่งที่ ควรจะกลัวนั่นก็คือรถใหญ่ ตีวงเลี้ยวครับอันเนี้ยเราต้องดูดีๆเลย แน่นอนแหละว่ามีพี่ใหญ่บางคันที่อุ้ยเขาชอบ ปิดให้ กั้นให้แล้วไปได้อันเนี้ย มีแต่ก็มีพี่ใหญ่อีกที่เขาเนี่ยแค่ตีวงไปตามทางเขาเฉยๆแล้วเราเข้าไปแทรกแล้วเราโดนกิน อันเนี้ยครับอันตรายถ้าเป็นผมนะ บางทีถ้าเราไม่มั่นใจนะเราเลือกไม่ไปถ้าสมมุติว่าอ๋อเขากดกระจกลงโบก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 อ่ะโอเคเพราะว่าบางทีถ้าเขาหยุดนิ่งแล้วเราเดาเขาไม่ออกว่าเขาหยุดให้หรือว่าเขาแค่ดูรถอยู่เขารอจังหวะอยู่แล้วเราไปอันเนี้ยอันตรายครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับรถใหญ่แล้วครับการที่เราไปเปลี่ยนเลนเข้าหน้าเขากระชั้นชิดทิ่มหน้าเข้าไปและการที่เราเนี่ยไปแทรกในวงเลี้ยวเขา อันเนี้ยครับคือสิ่งที่มันน่ากลัวต่างหาก แต่ว่าถ้าสมมุตินะ พี่เขาต่างคนต่างอยู่ในเลนไม่เป็นไรต่างคนต่างไปได้ครับเขาก็ อยู่บนพื้นฐานของกฎเหมือนกันแน่นอนแหละมีแหกบ้างแต่ว่าแหกก็ไม่ใช่เฉพาะพี่เขาหรอก รถบางรุ่นบางคัน ก็แหกเยอะแยะไปก็มีครับ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดดูได้ว่าเขามาจริงหรือไม่มาล้อเขาเบี่ยงมาไหมถ้าไม่มา ต่างคนต่างไปได้ครับมันจะทำให้เราขับได้อย่างราบรื่น และปลอดภัยขึ้นมากครับเอาละครับงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคย งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ